สวัสดีครับ กับผมชื่อ Chanasin นามสกุล Thakham รหัส ไอ ดี ห้าสามสองสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ อยู่ เอ อี สาม นะครับ โดยวิดีโอนี้ผมจะมาใช้งานโปรแกรม Circuit Wizard โดยทำในวงจร Switch Binary นะครับ โดยขั้นแรกเราจะต้องเปิดโปรแกรม Circuit Wizard ออกมาก่อน Create งานนะครับ โดยก็เริ่มจากใส่ power supply เป็นวงจร เก้า โวลต์นะครับ จากนั้นเราก็ใส่สวิตช์กดติดปล่อยดับ เป็นจำนวน สี่ สวิตช์นะครับผมแล้วอุปกรณ์ต่อไป เราก็ใส่ resistor จำนวน สี่ ตัวนะครับ ขนาด สิบ เค สิบ เค โอห์มนะครับ ผมโดยเราจะต่อวงจรจากแบตเตอรี่เข้าสวิตช์ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ จากสวิตช์เราก็ต่อเข้ากับ resistor สี่ตัว เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็ต่อกาวให้กับ R ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ ไอ ซี สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ วงจรนี้ใช้ ไอ ซี สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง โดย ไอ ซี ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น latch decoder และเป็นตัว driver เกี่ยวกับ Binary นะครับ เราก็มาต่อวงจรกันก่อน ตัว แอล ที เราต่อเข้ากับไฟโดยตรงเลยนะครับ เก้า โวลต์ ตัว บี แอล แล้วก็เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ เก้า โวลต์ด้วยเช่นกันนะครับ จากนั้นอุปกรณ์ต่อไปเราใช้ แอล อี ดี เซเว่น segment นะครับ มาต่อ แอล อี ดี ตัวนี้เป็นแบบแคโทดนะครับ ระหว่างก่อนตัว แอล อี ดี นะครับ เราต้องใช้ resistor เจ็ด ตัว ขนาด สองร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ ต่อเข้าไปก่อน เหตุที่เราต้องต่อ resistor ก่อน แอล อี ดี เซเว่น segment นะครับ เพราะ แอล อี ดี แต่ละดวงนั้น รับไฟในโวลต์ที่ต่ำนะครับ เราถึงต้องกันไฟจากตัว ไอ ซี ก่อนเข้า เซเว่น segment นะครับ จากนั้นเราก็ต่อกาว ส่วนดอทตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ขาหนึ่ง กับ เอส ที ก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ ในตัว ไอ ซี เรามาเริ่มกัน โดยสวิตช์ที่หนึ่ง กับ ไอ ซี ตัวนี้ จะเป็น กดพอกดไปจะเป็นออกมาเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือ Binary สองกำลังศูนย์ สวิตช์ที่สอง ที่เห็นก็จะเป็นหมายเลขสอง ก็จะเป็น Binary สองกำลังหนึ่ง ส่วนสวิตช์ที่สามจะได้หมายเลขสี่ ตัวเลข Binary ก็คือสองกำลังสองนะครับ ส่วนสวิตช์ที่สี่จะได้หมายเลขแปด หมายเลข Binary ก็คือสองกำลังสามนะครับ ส่วนวงจรนี้เป็นวงจรที่ใช้ ไอ ซี ตัวนี้ เป็นการประมวลผลเป็น latch เป็น driver และเป็นตัว decoder ไปแสดงผลกับ Display เซเว่น segment นะครับ วงจรมีเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับฟังและรับชมนะครับ สวัสดีครับ